โอ้โหพูดนะ ตาบ
อันนี้ตับหลังเพลง
อืม
ให้น้องดอกหนึ่ง
นี่
มันบอกมี หาผักมา
อ้าว
ความราดไม่มีเห็นเลย
โอ้นะ เท่าแล้วนี่เจ้
เอ็นเลิกกุ้งคู่ตัว
อืม ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับชมหลังจากลงมาตะป่าแล้วก็ได้ไปนาทุกคนเลยไปมันนี้ย้างไปเพราะว่าสูงนี่หาเห็ดตาบเขาจะย้างไปแล้วก็หาเห็ดตาบมานำเห็ดตาบก็พอแล้วได้ทุกคนเลย อืมเท่าแล้วนี่นะ เปื่อยแล้วเขาจะไปเห็นนะ
อืม
อืมเอา ไปอีกนะ
ก็ต้องห้ามมัน
มันออกก็เปื่อยไวๆนะช่วงนี้นะเพราะว่าฝนตกตลอด ปอต้องหยอมเอาเลย
อืม
อืม
โอ้ทิมแห้งดอก
อ๋อ อ๋อเขาจะเอาแถวนี้จุดหมุนมาถูกเลยนี่ มีอยู่ดอกหน่อยกันนะ พอยางขี่รถเขาจะมา นี่ขี่รถมานำเขาเจ้าทุกคนเลยวันนี้เราสิได้ยางไปต่อหาเห็ดไปทางวันนี้นะ โอ้ยพอยตาบไปเลยทุกคนเลย อืมตัว โอ้โหพูดเลย นี่ โอ้ลายอยู่ได้โอ้ โอ้โหพูดนะ อืม เน่าแล้วก็มี ได้ป่ะ โอ้หัวหน้าพ่อแกงทุกคนพวกเชื่อกระยางพวกกินนี่ หัวหน้าพ่อแกงแล้วนี่ เก็บไปหมู่ละสิบสิบดอกห้าดอก เห็ดตาบ
อันนี้ตัดหลังเพลง
อืม
ให้น้องดอกดี
ดอกใหญ่ขนาดรถ เอาเก็บไปนำทางทุกคนเลย สมหอนหน้าพอได้แกง ป้าเจอเห็ดตาบไปเลยทุกคนเอ้ยพูดนะนี่เต็มหมดเลยเดี๋ยวนี้ อ๋อพูดนะ นี่ ป้าเต เอาเลยเอาเลยเอาเลย โอ้ถือว่าสุดยอดสุดยอด นี่ นี่ อ้าว
คำว่าไม่ได้เห็นเลย
โอ้นะ
ว่า
นี่แถวนี้ก็ทุกคนเลย
ที่ ที่นี้
อ่าตัว อยู่แต่ป่าปันเฮาอยู่แต่ป่านะถือว่า ออกก็มีหลายเห็ดนี่นะประมาณหมู่ละ สี่ห้าดอก โอ้ยไปหาเห็ดตาบหนึ่งซัมซี หนึ่งยัดเข้าตู้เย็นไว้ พูดแถวนะกะ
มันดูหูละมัน
โอ้มันนี่ถือว่าฮอนหน้าก็สวายเลย เก้าโมงทุกคนเลย โง่ควายก็ท่านเอาออกอยู่ โอ้ควายเอาแล้ว เอาแล้วก็ปล่อยลามทุกคนเลย ทำไปหากินเองมัน โอ้พอเห็ดอีกเลยทุกคนเอ้ย เอาอยู่กลางเดินนี่เลยปะนี่ หลายบ่ สิเลย กระจูมันแล้ว ป้าโต
มันขึ้นมา
ออกมาหอกกลางเดินพี่ปะนี่ นะ งามๆเลยเอาไหมไหม สำนึกพอดีฮักเอาแต่ คันคุดเอาแล้วมันสีบีออทุกคนเลยปีนานะเพราะว่าเสือมันอยู่พื้นนี่คันเฮาคุดนะมันสี มันแตะเสือมัน แหลมันมีอ้อปีนา โอ้ยตามน้อยเนาะชนลาย ตามดอกบัวใหญ่ปานใด
เนี่ยจุ่มนี้ก็ให้
นี่ ตัวสุดยอดเลย ได้กินแกงเห็ดตาบไปแล้วมื้อนี้นี่ ความแซ่บสุดยอดเห็ดตาบทุกคนเลย แซ่บกว่าหมู่หมด เขาขายกันแล้วโอ้แพงได้นี่ได้ โลเท่าไรอยู่ลาวโลละแสนปลายพู้นบ่ อยู่ไทยจะคือละแพงเห็ดนี่นะ ซับนี้แหละเขาขายนะ เป็นกระจูมกระจูมแบบนี้ทุกคนเลย แพงราคาแพงกับดอกบานกับราคาแนวนึงอีกเห็นเขาเจ้าขายได้ ตรงนี้เห็ดกำลังออกทุกคนเลย มันแม่กำลังออกเลยเขากินสามสี่มื้อเลยตั้งแต่เฮาเข้าป่าพู เขากินทุกมื้อทุกมื้อเลย เฮาเข้าป่ากับพออยู่แต่บ่หลายปานใดประมาณ หมู่หนึ่งสองหมู่นี่แหละ หมู่กับหมู่บ่ใหญ่นะประมาณ สิบปลายดอก แกงเชือกกระเหาะขึ้นป่าเมื่อกี้นี้นะ อยู่พี่โอ้ยหลายเลยเขาจะพรเนี่ยก็เต็กได้หลายคือเป็ดคือไก่ อ๋อ
เอาจับเอา
ไก่ก็ไม่ได้เคาะนอนอยู่ปลายไม้ทุกคนเลย ปลายไม้กระบกมันนอนนะ ตัวนี้แห้งรักก็มู มาฮอนแล้วก็พยายามเบิ่งตูงก่อนเมื่อวานนี้ฝนตกแห้งๆเข้ามาตะป่านะ ตอนบ่ายสองโมงหรือสามโมงนี่แหละวานนี้ โง่ก็มาฮอนแล้วก็ลาม เริ่มไปหากินเองมัน หญ้าเดินก็เห็นทุกคนเลย ว่าโง่ก็มีคอยอิ่มไปเลยช่วงนี้ หญ้ายุบหญ้ายิบนี่มันหาวเขาหมดเลย น้ำลงเลย เมื่อวานนี้น้ำหลายมีวเอา อย่าเบิกจิบก่อนทุกคนเลย โอ้เข้ากับน้ำสัตว์ไปเสียเบิดเลย แถวนั้นละใครแด่ โอ้หนาวมาแล้ว หนาวมาแล้วปลานะ ปลาเมื่อวานนี่ทุกคนเลย บ่กุ้งถือลายอยู่กุ้งนะ กุ้งจะคือเห็นหลายอยู่เลยทุกคนเลยป้าตัวคุณนะนี่ ตัวใหญ่นะเมื่อเลยกุ้งนะ โอ้ กุ้งหลายได้มันนี่เลย เอามือเห็ดประเดะคำมันหนาวกะ กุ้งนี่จะคือละท่านหนาวตัวดองอยู่ก็มี นะฮะ เข้าหน้าก็เริ่มเขียวและซื้อเบ็ดขึ้นละทื่อเลยทุกคนเลยบัดนี้ พังเบิ่งมืออื่นมือฮือกันเฮาบอกเข้าป่าแล้วมานอนใส่เบ็ดอยู่ตะนา เพราะว่าจันป่าใหญ่แหละป่ามันได้ลุมันเลี้ยงลุอยู่แต่ พายเฮานะ คือละใหญ่และปลาขอป่านะกะ ใส่เบ็ดคือละทื่อแล้วบัดนี้ มื้อนี้สีมืดๆในจักหน่อยทุกคนเลยเพราะว่ามืดพ้นทั้งเทิงฟ้ากะ โอ้เลิกกรุงก่อน โอ้ถือว่าถือหลายอยู่ในกรุงเลย อืม กระปูกระทึก กุ้งตัวใหญ่ลงมาเลย ยังดองอยู่กรุงนี่ อืม เนี่ย ปลากุ้งทุกคนเลยน้อยๆเดียว ก็พอกินอิ่มอยู่ มีกุ้งแน่มีเห็ดตาบแน่มื้อนี้นะ เบิ่งเห็ดตาบก่อนหลายซำเลย ปอเห็ดตาบนะนี่ สุดยอดเลย ตัวนี้ก็มีได้ทุกคนเลย เทาะตัวนี้ออกก่อน อืม อืม พอได้แกงเยอะแยะมานี่ ตัวนี้เอามาทางตัวนี้ ตัวนี้เอามาตะบานตัวนี้ แคบบ้านตัวนี้นะโอ้ อืม ก็สุดๆเลยวันนี้นะ เห็ดตาบ นั่นนะพอได้อยู่ได้กินทุกคนเลย ปอดอกนี้นะใหญ่เลยนะ อืม เห็ดตาบโปะโอ้ตะโหโพนในตัวนี้นะ มันเอาดอกเดียวทุกคนในตัวนี้ ดอกหนาตีนมันก็บักใหญ่เลย ตัวนี้ก็กำลังงามๆกระจูมัน นี่ ซำนี้เรากำลังแสบแกงสีหวานๆรสชาติมัน อืมตัวนี้ อันเขาปิ้งป่นก็ได้ได้นี่แหละปิ้งป่นหอม ปิ้งมันชุกคันบ่ชุกนี่โอ้ อาการเสี่ยงหลายตัวนี้นะ มีคน ไกลๆบ้านเฮาแลมเบอร์เฮ็ดตามเนี่ยทุกคนแกงบ่สุก ได้พังดินขาคอนี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งคืน ตีงได้ มาขูดตีนมาเนาะทุกคนเลยบัดนี้อบเอาเฮ็ดอบเอา อบแบบบิเซอร์น้ำนะ แบบมันสุกมากก็คือนึ่งนี่ เฮาอบนะแกงผัดโอ้ยถือว่า บ่ปานใด บ่แซ่บปานใดอบนี่มันคือนึ่งนี่มันก็หอม อืม ได้ดอกใหญ่ๆชำนี้ทั้งหมดที่โธ่
นี่เด้อโมงเด้อ
คักเลย จะได้มาขูดตีนมัน ขูดตีนเห็ดก่อนทุกคนเลย อืมตัวเห็ดกัน ดอกบักใหญ่ๆ อืม ดอกชับนี้ทั้งหมดเจอ สาวดอกเจ้าได้กิโลนึง อืมดอกนี่กะ บางใหญ่เลย
เอ็นเลิกกินกุ้งคู่ตัว
อืม
ได้บุพักมันมีก้อยแซ่บ
ถ้ากูแกงนก โคนก กูเลยนกที่อัน เอามาแต่ป่า นั่นนะ นกปลิ้วสามตัว เมย์จะกินโคนกเฮากินแกงเห็ดตาบ
กินแล้วแหละ
จังแซ่บกว่า เห็ดตาบกะ
แกงเห็ดตาบก็มือกินละ
ขูดตีนมัน
สามมื้อสี่มื้ออะไรตาบ
เอ็ดอบเอา มาทุกคนโคกุ้ง ปั้นเขาก่อน โคนกก่อนนี่
โอ้ย
ปั้นเขายาล้างเห็ดตาบแกงเห็ดตาบเนี่ยมันนี่ อู้เอา อบเอาเห็ดตาบนะ อืมกุ้งละ
อืม เอาว่าเป็นอิ่มนะล่ะ
เห็ดเราก็ขูดตีนแล้วแล้วทุกคนเลย สองกล่องปลาตัวนี้งามๆเลยกระจูบมัน อืมตัว ตัวนี้นี่ถือว่าเท่าบานเลยตัวนี้ เอาซีโอบมาเอาบานนี้ มาล้างอีกทุกคนเลยล้างคากแล้วก็อบ มาล้างเห็ดทุกคนเลยบานนี้ ล้างเห็ดแล้วอบ
อืม ชุบบ่ดอกเนี่ย
จิผ้าขึงตีนมัน ล้างแล้วสึกเกือสึกโนทุกคนนะ
เข้มๆบ่
โอ้พวกทีมวิเชอร์เนาะ
ชื่อ
เจอแล้วบอก
อืม ชื่อหูหกทีมนี่แหละ ชื่อนี่นึงไม่ได้ก็ได้
เชื่อพวกทีมนำ หลังไฟขึ้นบาทนี่ โอ้ เฮิร์นพุดบล็อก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 อยู่นี่ วิเชื่อน้ำทุกคนเลยจะน้อยเห็นน้ำเห็ดตาบเนาะแล้วก็ โอ้ลายน้ำเห็ดตาบก็
ไปกะ
พูดละ อ่าตัวพูดอะไรทุกคนนะยอบเลย อืมสุกเลยโอไปตาบกัน ปลาตัว
อืมน้ำแห้งค่ะ
ลักษณะคือนึ่งนี่ทุกคนนะมันจะหมุนเนี่ย ตับแจ่วไว้เด้อ จำ จีครับ เพราะว่าเอาอบนี่ครับบริเซอร์ มาควิดทุกคนเลย เอาเอามาตำแจ่ว ก้อยน้ำปลาแดะ
อืม
ตักจะโถยวันนี้ทุกคนเลยจะได้ตำแจ่ว อืมตัว บาดนั้น อบสุกแล้วได้อยู่ดอกโถยหนึ่ง มันยอบเพราะว่ามันยอบเห็ดนี่นะ พอดีโถยหนึ่งเลยเลอะพอดีโถยหนึ่งเต็มเต็ม มาตับแจ่วก่อนทุกคนเลย ตับแจ่วจำ เพราะว่าเราอบเนี่ยบริเซอร์กัน มะเขือเด้ เนี่ยโบกไปอยู่หันเลยล่ะ คือคือหมดแล้วแปะเลย
มือหือ
เมื่อ
ถือบุกมือหือ
เออคือมีคือว่า
แบ่งเอาไปพี่ละมึง แบ่งซื้อกระปุกตัวละมึง หอมเประซอยๆเด้
มามาทุกคนอบเห็ดตาบมื้อนี้ กินแตะข้าวเถียงน้ำเดียวมื้อนี้ ปลาตัว
ตี
สุดยอดเลย
อืม
ดอกใหญ่ตีนมันต้องได้บี มาใคร คำนโนเลยทุกคนเลย จูมันแซ่บจูหวาน โอเคทุกคนเลยตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ววันนี้ มาหน้ามาแล้วก็ หยางมา แล้วก็เห็นรถเขาเจ้าแล้วขึ้นรถเขาเจ้ามานำมาลงอยู่พี่ หาให้ตาบรอมาถือว่ามาฮอนหน้าแล้วก็ โอ้ได้หลายเติบเลยทุกคนเลยถือว่าหมานอยู่มันนี้ ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว อบเอาเห็ดตาบมันนี้นะอืม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามนะครับชม